ฉันบอกแกกี่รอบแล้วใช่ไหม ว่าอย่าให้คนจรจัดมาเกะกะหน้าร้านอะ บ้ามาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยนะ แล้วดูสิเนื้อตัวสกปรก ไปไปไปชิว
ฉันน่ะรู้ว่าคุณน่ะเป็นคนรวยแต่คุณน่ะพยายามเป็นคนดีให้ได้บ้างนะสักนิดหนึ่งก็ยังดีโลกเนี้ยมันจะได้น่าอยู่ขึ้น
นี่แกสกปรกแกกล้าว่าฉันเหรอฮะ ได้
คุณเจน
นี่ไอ้โชคทำให้มันเร็วๆหน่อยสิเดี๋ยวก็เปิดร้านไม่ทันพอดีนี่กี่โมงกี่ยามแล้ว
ครับคุณเจน
รีบๆทำเลยนะ
พนม
ยายครับ ยายมาจากไหนครับเนี่ย
ยายนอนอยู่ข้างกองขยะท้ายหมู่บ้านนะจ๊ะ พอดียายไม่มีบ้าน
เอ่อ ยายครับ อย่าหาว่าผมไล่ยายเลยนะครับแต่ยายอย่ามายืนหน้าร้านแบบนี้เลย เดี๋ยวเจ้านายผมออกมาเขาจะมาด่ายายเอานะครับ
แต่ยายหิวอ่ะ
ยายหิวแล้วครับ เอ่อพอดีผมมีห่อข้าวอยู่ยายรอนี่แป๊บนะครับเดี๋ยวผมไปเอามาให้นะฮะ
ไม่พ่อหนุ่มยายอยากกินหมูกระทะ
เอ่อ อะไรนะครับ หมูกระทะ ยายครับ ยายมีเงินเหรอครับ หมูกระทะชุดละสามร้อยเลยนะครับ นี่ถ้าผมเป็นเจ้าของร้านเนี่ยผมคงให้ยายเข้าไปนั่งกินฟรีแล้วครับแต่นี่ผมก็เป็นแค่ลูกจ้าง อีกอย่างเจ้านายผมคงไม่ยอมให้ยายเข้าไปนั่งกินในร้านแน่ๆ
ยายรู้ แต่ยายอยากกินหมูกระทะสักครั้งหนึ่งก่อนตายอะจ้ะ
ตายเตยอะไรกันครับยายทำไมพูดอะไรแบบนี้ล่ะครับยายยังดูแข็งแรงอยู่เลยนะครับ
คนจรจัดอย่างยายอะกว่าจะได้กินหมูกระทะสักชุดหนึ่งอะคงจะตายก่อนพอดี
นี่โชค นี่มาอะไรกันเนี่ย ฉันบอกแกกี่รอบแล้วใช่ไหม ว่าอย่าให้คนจรจัดมาเกะกะหน้าร้านอ่ะ ป้ามาทางไหนก็ไปทางนั้นเลยนะ แล้วดูสิเนื้อตัวสกปรก ไปไปไปชิว
เออแต่คุณเจนครับ คุณยายเขาแค่อยากเข้ามากินหมูกระทะครับ ให้ยายเขามานั่งข้างในได้ไหมครับ เดี๋ยวค่าหมูกระทะเนี่ยคุณเจนก็หักออกจากเงินเดือนผมก็ได้นะครับ
นี่แกจะบ้าอะไรโชคมาให้คนจรจัดเข้ามานั่งกินหมูกระทะในร้านฉันนี่นะ ฉันไม่เอาแกด้วยหรอกเดี๋ยวลูกค้าเห็นนะเขาไม่เข้าร้านฉันพอดี ไหนจะ แบคทีเรียเชื้อราที่ติดตัวมากัดยายอีก
เออแต่ว่าคุณเจนครับคือ
นี่ไอ้โชคแกรวยมากนักเหรอที่จะมาซื้อหมูกระทะให้คนจรจัดกินน่ะ ลำพังตัวแกเองยังเอาไม่รอดเลย อยากจะเป็นคนดีโถ เป็นคนรวยให้ได้ก่อนไหม
นี่คุณไม่ให้ฉันกินก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ไม่เห็นต้องพูดเหยียบคนอื่นว่าจนเลยฉันน่ะรู้ว่าคุณน่ะเป็นคนรวยแต่คุณน่ะพยายามเป็นคนดีให้ได้บ้างนะสักนิดหนึ่งก็ยังดีโลกนี้มันจะได้น่าอยู่ขึ้น
นี่แกสกปรกแกกล้าว่าฉันเหรอฮะ ได้
คุณเจน คุณเจนครับ ทำแบบนี้มันไม่เกินไปหรอครับ ยายเขาเป็นคนนะครับไม่ใช่หมาทำไมเอาน้ำมาสาดไล่เขาแบบนี้ล่ะครับ
หุบปากไปโชคโดนแค่น้ำล้างผักแค่เนี้ยยังดีนะเพราะไอ้พวกคนจรจัดอ่ะก็ไม่ต่างอะไรจากหมาข้างถนนแล้วเว้ย
คุณจำไว้เลยนะ สักวันหนึ่งอ่ะคนจรจัดนี่แหละจะทำให้คุณลงมากราบตีนให้ได้
อ๋อ ฝันไม่เลยแก
คอยดูก็แล้วกัน
นี่ค่ะ ฉันหวังว่าคุณจะจ่ายดอกตรงนะคะ เพราะฉันไม่อยากมีปัญหาทีหลัง
เออฉันจ่ายตรงแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ
ดีค่ะ คุยกันง่ายๆแบบนี้ก็ดี จะได้ไม่ต้องลงไม้ลงมือ คุณรู้ใช่ไหม ว่าวงการหนี้นอกระบบอะมันเป็นยังไง งั้นฉันขอตัวนะคะ
ค่ะ
กู้หนี้นอกระบบแบบนี้มันจะดีเหรอครับคุณเจน
ทำไมจะไม่ดี กู้หนี้นอกระบบอะได้เร็วที่สุดละ แกก็รู้นี่ ว่าฉันต้องหาเงินมาปรับปรุงร้านให้เร็วที่สุดอะ
แต่หนี้นอกระบบเนี่ยมันดอกแพงไม่ใช่เหรอครับ ไหนคุณเจนจะเอาร้านไปค้ำอีกแล้วถ้าร้านใหม่อ่ะมันขายไม่ดีขึ้นมา จะเอาเงินไหนไปจ่ายดอกใช้หนี้ล่ะครับแล้วเจ้าหนี้จะไม่มาตามทวงหนี้เหรอครับ
ปากเสียนะแกไอ้โชค จะขายไม่ได้ได้ยังไง ฉันปรับปรุงร้านใหม่ให้ดีกว่าเดิม หรูกว่าเดิม แล้วอีกอย่างนะ หมูกระทะร้านเราก็ติดแอร์ ใครจะไม่อยากมากิน แล้วเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะ ที่ฉันจะขึ้นราคาหมูกระทะ แบบเนี้ยขายแป๊บเดียวก็ได้เงินมาใช้หนี้ละ
แต่เท่าที่ผมเป็นพนักงานร้านนี้มาเนี่ยคนที่เขาเข้ามากินส่วนใหญ่อะก็จะเป็นคนหาเช้ากินค่ำ ถ้าคุณเจนทำร้านหรูๆแถมยังขึ้นราคาหมูกระทะอีกเนี่ยผมว่าลูกค้าเขาไม่น่าจะซื้อไหวนะครับ
นี่ไอ้โชค แกอย่ามาทำเป็นรู้ดีหน่อยเลยเป็นแค่พนักงาน ใครที่มันจนไม่มีปัญญาซื้อกินก็ไม่ต้องกินสิวะ ฉันขายให้คนที่มีปัญญาซื้อกิน แกเข้าใจไหม
ครับผมก็แค่อยากเตือนด้วยความหวังดี
แกไม่ต้องมาเตือนฉันหรอก ถ้าฉันไม่เก่งจริงนะ ฉันไม่มาเป็นเจ้านายแกได้หรอกนะ แล้วนี่จะไปไหนเนี่ย
อ๋อพอดีมีลูกค้าสั่งหมูกระทะไปทานที่บ้านนะครับผมก็เลยจะไปส่ง
เดี๋ยวนะ ตั้งแต่ฉันเปิดร้านมา ฉันยังไม่เห็นใครสั่งกลับไปกินบ้านเลย
เออ ลูกค้าคงอยากเปลี่ยนบรรยากาศมั้งครับแต่ผมว่ามันก็ไม่น่าเสียหายตรงไหนนี่ครับถ้าลูกค้าจ่ายเงินก็โอเคแล้ว
เออเออไปไปไปรีบไปเถอะ ทำมาเป็นรู้ดิ
ยายยาย ตื่นเลยครับมากินหมูกระทะเร็ว
อ้าวพ่อหนุ่ม นี่เองหายายเจอได้ยังไง
ยายเป็นคนบอกผมเองไม่ใช่เหรอครับว่ายายอยู่ตรงกองขยะหลังหมู่บ้านเนี่ย นี่ผมแอบเอาหมูกระทะมาให้ยายเลยนะครับผมต้องลงทุนโกหกเจ้านายว่าลูกค้าสั่งอ่ะเพื่อยายคนเดียวเลยนะ
โอ้ พ่อหนุ่มทำแบบนี้ถ้าโดนจับได้ไม่ซวยเหรอวะ
ผมไม่โดนไล่ออกหรอกครับถึงผมโดนไล่ออก เขาก็หาคนมาทำไม่ทันอยู่ดี เจ้านายของผมอ่ะเขาไม่ยอมปล่อยให้ร้านเสียผลประโยชน์หรอกครับผมรู้จักเขาดี
โธ่พ่อหนุ่มทำไมถึงได้ทำเพื่อยายขนาดนี้
ผมก็อยากสานฝันให้ยายนะครับ ก็ยายเป็นคนบอกผมเองไม่ใช่เหรอครับว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตอยากกินหมูกระทะสักครั้ง มา เดี๋ยวผมย่างให้ เออนี่เลย ครับ มา ครับ
ทำไมช่องไปส่งหมูกระทะนานจังวะ มันไปส่งให้ลูกค้าจริงๆหรือเปล่าเนี่ย หรือว่า มันต้องแอบไปส่งให้ยายแก่จรจัดแน่ๆเลย ดิวดิว เอาโทรศัพท์มาให้เจ๊หน่อยของร้านอะ วันนี้ก็ยังไม่เห็นเบอร์ลูกค้าคนไหนโทรเข้ามาสั่งหมูกระทะเลยนี่ หืมอีโชคแกกล้าโกหกฉันได้ยังไง ดิว เฝ้าร้านนะเดี๋ยวฉันมา
อ่าอันนี้สุกแล้ว
โอ้โห ตื่นเต้นจัง อยากรู้จริงว่าหมูกระทะคำแรกในชีวิตน่ะ มันจะเป็นยังไง
ไอ้โชค แกกล้าดีไงมาโกหกฉัน แล้วนี่อะไร เอาหมูกระทะร้านฉันมาให้แกนี่กินได้ยังไง หืม
เฮ้ย คุณเจนหยุดนะครับ ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยอ่ะนี่ยายแกยังไม่ได้กินเลยสักคำนะครับ
ฉันบอกแกหลายรอบแล้วใช่ไหมว่าอย่าเอาหมูกระทะร้านฉันมาให้พวกคนจนคนจรจัดกิน
นี่มันจะอะไรกันนักกันหนาครับ ทำไมต้องเหยียดเขาขนาดนี้ด้วย
แกหุบปากไปอย่างนี้เลยนะไอ้โชค ถ้าแกไม่อยากโดนฉันไล่ออกแล้วแกก็จำใส่หัวของแกไว้ด้วยนะ ว่าพวกมันไม่มีสิทธิ์กินของในร้านฉัน ส่วนแกโทษฐานที่โกหกฉัน ฉันจะหักเงินเดือนแกสองเท่ากับชุดหมูกระทะนี้ ไม่ต้องกินมันแล้วด้วย
ผมขอโทษจริงๆนะครับยายนี่ยายยังไม่ได้กินเลยสักคำอ่ะ
ช่างเถอะพ่อหนุ่ม ยายมันเกิดมาอาภัพอับจนเองนี้ ชาติเนี้ยยายคงไม่ได้กินหมูกระทะแล้วล่ะ เพราะคงไม่มีใครอยากขายหมูกระทะให้คนจรจัดอย่างยายหรอก
โถ ผมละสงสารยายจริงๆเลยครับ
ลอตเตอรี่จ้า ลอตเตอรี่จ้า ถ้ายายได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้เป็นเศรษฐีกับเขา ก็ดีเนาะ ยายคงได้กินหมูกระทะกับเขาบ้าง แต่จะว่าไป จะถูกลอตเตอรี่ได้ยังไง เงินจะซื้อลอตเตอรี่ยังไม่มีเลย
อืม เอางี้เดี๋ยวผมซื้อลอตเตอรี่ให้ยายเอง ถือว่าแทนหมูกระทะที่เสียไปแล้วกันครับ เผื่อยายจะได้มีความสุขกับเขาบ้าง
ลอตเตอรี่น่ะมันไม่ได้ให้ความสุขหรอก มันให้ความหวังต่างหาก
งั้นยายก็อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะครับ งั้นผมซื้อลอตเตอรี่เป็นของขวัญให้ยายเลยแล้วกันนะครับแทนหมูกระทะที่เสียไป น้องครับ เลือกเลขผมมาสักสองใบ เท่าไหร่ครับ
ใบละแปดสิบบาทจ้าสองใบก็ร้อยหกสิบจ้า
นี่ครับสองร้อยไม่ต้องทอนนะครับ อันนี้ครับยายลอตเตอรี่ แล้วก็นี่เงินสองร้อย เอาไว้ยายซื้อข้าวกินนะครับ
สาธุถ้ายายพอมีวาสนาได้กินหมูกระทะก็ขอให้ยายถูกลอตเตอรี่นะสองตัวก็ยังดี
ถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรครับยายยายก็เอาเงินสองร้อยเนี่ยไปซื้อหมูปิ้งกินแก้ขัดก่อนแล้วกัน
จ้ะ
ครับ
โอ๊ย ฉันจะทำไงดีเนี่ย เปิดร้านใหม่มาก็จะเดือนอยู่ละ ไม่มีลูกค้าเข้าสักคนเลย
ก็ผมบอกแล้วว่าไงครับ ว่าแถวนี้มีแต่คนจนๆอยู่ ใครเขาจะกล้ากินร้านหมูกระทะติดแอร์แบบนี้แพงๆล่ะครับ
ฉันรู้แล้วนะไม่ต้องมาทำเป็นซ้ำเติมฉันหรอก แล้วนี่ก็ใกล้จะถึงครบกำหนดวันจ่ายหนี้แล้วด้วย จะทำยังไงดี เจ้าหนี้เอาฉันตายแน่เลย
นี่ มันเลยเวลาใช้หนี้แล้วนะ ทั้งต้นทั้งดอก และฉันหวังว่าเธอคงไม่คิดตุกติกนะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็
คุณคุณพี่ขา พอดีฉันเปิดร้านมา ยังไม่มีลูกค้าสักคนเลย รายได้ก็ไม่มี ฉัน ขอผัดไปก่อนได้ไหม
ขายไม่ได้มันก็เรื่องของเธอ สัญญาก็ต้องเป็นสัญญาสิ แต่ในสัญญา เธอต้องจ่ายฉันตั้งแต่สามวันที่แล้ว แต่นี่เธอเงียบ เธอไม่ให้คำตอบอะไรฉันเลย พอฉันมาทวง เธอก็บอกว่าไม่มีเงิน ถ้าเธอไม่มีเงินคืนฉันอะนะ ร้านที่เธอเอาไปค้ำมันก็ต้องตกเป็นของฉัน
ไม่ได้นะคะคุณพี่ ถ้าคุณพี่ทำแบบเนี้ยแล้วฉันจะทำมาหากินอะไรล่ะคะ
นั่นมันก็เรื่องของเธอ ฉันบอกแล้วไง สัญญาก็ต้องเป็นสัญญา และฉันจะบอกไว้เลยนะ ว่าฉันอะลงประกาศขายร้านนี้แล้วด้วย แล้วก็มีคนสนใจที่จะซื้อ
ไม่ได้นะคะคุณพี่ คุณพี่จะเอาร้านของฉันไปลงประกาศขายได้ยังไง
ทำไมจะไม่ได้ ก็เธอไม่ส่งดอกฉันเองนี่ ดูแค่นี้ก็รู้ละว่าเธอไม่มีเงิน ฉันก็ต้องหาทางเอาเงินคืนด้วยวิธีอื่นนะสิ ช่วยไม่ได้ หนี้นอกระบบมันก็โหดแบบนี้แหละ
นี่ฉันจะต้องสูญเสียร้านไปจริงๆเหรอเนี่ย จะไม่เหลืออะไรแล้ว
ถ้าเธอไม่มีที่ไปอะนะ เธอจะทำงานร้านนี้ต่อก็ได้ แต่ต้องในฐานะพนักงาน ไม่ใช่เจ้าของร้าน มีลูกค้าคนหนึ่งเขาสนใจที่จะซื้อร้าน เขายังอยากให้เปิดร้านขายหมูกระทะเหมือนเดิม จะได้ไม่ต้องไล่พนักงานออก ถ้าเขาเสนอราคาให้ฉันดีๆ ฉันอาจจะขายเขาก็ได้
อย่างนี้ก็หมายความว่าผมจะไม่ตกงานแล้วใช่ไหมครับ ผมยังสามารถทำงานที่ร้านนี้ต่อไปได้ใช่ไหมครับ
ก็ต้องให้เจ้าของร้านคนใหม่เขาพิจารณาเอาอะนะ เอาล่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวแล้วกัน ไปกลับ
คุณเจนครับ อย่าบอกนะครับว่าคุณอยู่สภาพนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
ก็ฉันยังทำใจไม่ได้นี่ จู่ๆร้านฉันจะตกไปเป็นของใครก็ไม่รู้
ตัดอกตัดใจสักทีเถอะครับ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ แล้วทีหลังอ่ะก็อย่าไปยุ่งกับพวกหนี้นอกระบบอีก
เริ่มต้นใหม่เหรอ แกก็พูดได้นี่ เพราะแกไม่เคยหมดตัวแบบฉันนี่
คุณเจนครับ คนเราเนี่ยเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันนะครับ ขอแค่ไม่สิ้นหวัง ดูอย่างผมสิ เมื่อก่อนไม่มีอะไร ทุกวันนี้ก็ไม่มีอะไรอยู่ดี แต่ผมก็ต้องสู้ต่อ นี่แหละครับ ข้อดีของความจน อ้าว ยาย นี่ใช่ยายจริงๆด้วยอ่ะ นี่ยายไปทำอะไรมาครับเนี่ยทำไมถึงได้
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มจำลอตเตอรี่สองใบที่พ่อหนุ่มซื้อให้ยายได้ไหม ลอตเตอรี่สองใบน่ะมันคือรางวัลที่หนึ่ง
จริงเหรอครับยาย โอ้โห ยายนี่โชคดีจริงๆเลยนะครับ ผมดีใจด้วยนะครับ อย่างนี้ยายก็มีเงินกินหมูกระทะแล้วสิครับ
ตลกดีเนาะชีวิต จากคนจน คนจรจัด ก็กลายเป็นคนรวยได้ ฉันเนี่ยเป็นคนรวย ก็กลายเป็นคนจนซะงั้น ต่อไปเนี้ย ต่อให้ยายมีเงินมาซื้อหมูกระทะฉันนะ ฉันก็ขายยายไม่ได้แล้วแหละ เพราะร้านฉันอะ ถูกยึดไปแล้วยาย
จริงครับยาย พอดีคุณเจน่ะเขาร้านเนี้ยไปค้ำกับพวกเจ้าหนี้นอกระบบ แล้วทีนี้ไม่มีเงินจ่าย เจ้าหนี้เขาจะตามมายึดร้านไปขายคนอื่น นี่ผมก็มารอเจ้าของใหม่อยู่นะครับ เห็นเขาบอกว่าจะเข้ามาวันนี้
เออ ยายรู้แล้ว นี่พ่อหนุ่มเข้าไปทำหมูกระทะมาให้ยายกินสักชุดหนึ่งสิ
นี่ยาย ก็ฉันบอกว่าขายไม่ได้ไง ยังจะมาสั่งหมูกระทะอะไรอีก
แล้วใครบอกว่าฉันจะมาซื้อหมูกระทะล่ะฉันจะมากินฟรีต่างหากล่ะ
โอ้ยยาย ไหนบอกถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไง ยังจะมาขอกินฟรีอีก สงสัย ติดสันดานคนจนมาสิ
เองเงียบไปเลยตกอับขนาดเนี้ยยังมีหน้ามาดูถูกคนจนเขาอีกไอ้หมูกระทะร้านเนี้ยทำไมฉันจะกินฟรีไม่ได้ในเมื่อฉันเป็นเจ้าของร้าน
ฮะ เอ่อนี่มันหมายความว่าไงครับยาย
ก็ฉันนี่แหละ เป็นคนที่ซื้อร้านต่อจากเจ้าหนี้ของเองถ้าจะเรียกให้ถูกอ่ะฉันนี่แหละคือเจ้าของร้านคนใหม่
ไม่นะ มันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้
โห ยายนี่เท่สุดๆเลยนะครับ ไม่ได้กินหมูกระทะ แต่ซื้อร้านหมูกระทะมาทั้งร้านเลย
ที่ยายมาวันนี้ก็เพราะเองนั่นแหละ ยายจะขอแต่งตั้งให้เองเป็นหุ้นส่วนร้านหมูกระทะร้านนี้ และเองอ่ะมีสิทธิ์ที่จะขายให้ใครก็ได้ไม่ว่าคนจนหรือคนรวย
เอ่อ จริงเหรอครับคุณยาย ผมขอบคุณคุณยายมากๆเลยนะครับ
ส่วนเธออ่ะไม่มีสิทธิ์ในร้านหมูกระทะนี้แล้วเชิญออกไปได้แล้ว
ไม่ ฉันไม่ออก ร้านนี้ฉันสร้างเองกับมือ ฉันจะไม่ยอมไปไหนทั้งนั้น คุณยาย คุณยายฉันอยู่ต่อเถอะนะคะ ฉันไม่อยากไปไหนอะนะ ให้ฉันไหว้กราบคุณยายก็ได้ ให้ฉันอยู่ต่อเถอะนะคะ คุณยาย ฉันขอโทษ
<laughs> ในที่สุดเธอก็ยอมก้มหัวให้ฉันโดยที่ฉันไม่ต้องทำอะไรเลยเอาล่ะเห็นแก่ที่เธอยอมกราบเท้าฉันฉันให้เธออยู่ในร้านนี้ก็ได้แต่เป็นพนักงานขัดกระทะนะ
อะไรนะยาย ยายจะให้ฉันไปขัดกระทะเหรอ
ใช่ถ้าเธอทำไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ที่นี่ลองไปเป็นพนักงานธรรมดาดูบ้างแล้วหรือว่าไปเป็นคนธรรมดาที่เป็นคนจนน่ะมันจะรู้สึกยังไง
ยาย
สรุปจะทำหรือไม่ทำฉันมีตัวเลือกให้เธอเท่านี้
เออ ฉันทำก็ได้แต่ยาย
ไปพ่อหนุ่มไปทำหมูกระทะให้ยายกินดีกว่ายายอยากกินหมูกระทะจะแย่อยู่แล้ว
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจัดหมูกระทะชุดใหญ่ให้ยายเลย แต่ยายต้องกินให้หมดนะครับ
จ้ะจ้ะ
คุณยาย คุณยายคะ โอ๊ย ฉันต้องมาเป็นคนขัดหม้อขัดหมูกระทะเหรอเนี่ย